ไฟแก๊สอะ
แกไม่อยู่
แม่ไฟแก๊สอะ
ไม่ไหนวะแกจะ
ไปแก๊สอยู่ไหนอะ
น่ะบนหัวมึงใช่ไหมน่ะ
Happy birthday ปาวาน2 ขวบ นะ
ไฟแก๊สไฟแก๊ส
อย่าเพิ่งแกะ อย่าเพิ่งเล่น อย่าเพิ่งจับ
แกะเลยครับพี่
อย่าเพิ่งแกะ นี่
โอ้ยสวย
เห็นไหม ปลาวา
เจ้าของเกิดทำได้หมดเลย
น สวีทปลาวาน สีหาดชุมปลาวาน นี่มายิ้ม
ตะวันทำไมมีตัวตู้กับวันเลยอ่ะ
ไม่ใช่กะลันลอจุลา นี่นี่นี่
รอจุฬา
สวีทสีหาทุ่ม
สีหาทุ่ม
สีหาทุ่มปลาวานมาเดี๋ยวเล่นครับ เห็นไหม อย่าเป่าเค้กนะนี่เค้ก
Birthday to you. Happy birthday to you.
อย่าเพิ่งยังไม่ได้เปิดไฟ อย่าพี่จะปิดไฟนะ พี่แก้มถือแทนหนูนะเดี๋ยวหนูปิดไฟ เปิด
โอ้ยน่ากิน
เปิดแล้ว
เมื่อคนเกินหนูพี่จะไปไหม ไม่ไปเพราะยังไงมันก็ต้องมาจัดบ้านนี้มันเกิดกูทุกปี
นี่
ถ้าคนเกินหนูอะ พี่จะไปปะ
นี่ได้เห็นชัดเจนแล้ว แม่ปิดไฟปิดไฟ
แบมมาถือเค้กให้น้องแล้วเดี๋ยวแม่อันนี้ดีกว่า
เออให้แม่ทำ
ให้แม่อัด
หนูทำหล่น
ให้ดีกว่าอย่าเพิ่งนั่นปลาวาน
จุดใหม่ดิแกจะจุดใหม่เลย
อย่าเพิ่งเป่า นี่นะคะปลาวาน ยังไม่ได้พูดเลย อย่าเพิ่งนะ
โอ้ตาย
จะรีบกินไปไหน
เดี๋ยวก่อนบอยเพิ่งเป่านะ
หนูถือเองหนูถือเอง
ไหนตู้เย็นมาบ้านตะกร้า
หนูถือเองนี่เจ้าของวันเกิด
เออ
เจ้าของวันเกิดยิ้มหน่อยเร็ววู้ย
สีเหลืองเหลือง
นี่ นี่ หลายคนเลย นู่นอยู่บนบ้านอีกคนนึงนะ นี่
ได้ยังแก้ว
นี่นี่
บอยเดี๋ยวเพิ่งเป่านะ
แม่มาแม่ถือ แม่ถือ เดี๋ยวหนูถือเค้ก นี่ต้องมีคนไปดับไฟ พี่แก้มดับไฟนะ นี่อย่าแกล้งเจ้าของวันเกิดสิ
หนึ่งสองสามแฮ่
แบมถือเดี๋ยวแม่อัด
ปิดไฟปิดไฟ
นั่งนั่งนั่งดี
แบมจับตรงตูดข้างล่างอ่ะแบมจับ ให้แบมถือให้แบมถือเดี๋ยวถือแต่คนละมันอันนี้ ร้อง
เพลงโอ้ยเธอมาก่อนเดี๋ยว ร้องก่อน
Happy birthday to you.
อย่า
Happy birthday to you.
อีกรอบนึง
Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
to you.
อ่ะอ้วนเปล่า
เป่า
อ้วนเปล่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ
เออเก่ง